ชะโอแม่คุณบุญเหลือทหารเรือเอาหัวใจมาฝาก แถมตัวอีกต่างหากถ้าไม่ลำบากช่วยรับฝากได้ไหม
ถ้าเอาพอคุณบุญเหลือทหารเรือเขาว่าเชื่อไม่ได้ เร่เรือออกเมื่อไรขึ้นบกที่ไหนเที่ยวแจกใจทั่วเมือง
อย่าไปเชื่อใครๆคนเขาชอบใส่ความ
คนเขาต้องรู้ความสิเขาจึงพูดเป็นเรื่อง
อาจจะสุ่มจะเดาเอาก็ได้ทั้งเพลง
ไกลถึงหมื่นไมล์ทะเลเขายังลือกระเดือกว่าทหารเรือไทยชอบใช้สารเปลือง
ไม่จริงไม่จริงแม่ผู้หญิงเนื้อเหลือง
แต่ผู้หญิงหลายเมืองเปล่าควันกันเกลียว
ชะโอแม่คุณบุญเหลือทหารเรือรักเดียวใจเดียว หญิงใดไม่มีเกี่ยวและไม่ขอเอี่ยวหุ้นรักรอกตาวาน
ถ้าเอาพอคุณบุญเหลือทหารเรือเอารักเรือ
ถ่ายแล้วครับ อ่าวันนี้พาลูกพ่อลูกมา
ข้าศึกอยู่ห้านาฬิกา
เล่นเรือเล่
กดปืนลงไปยิงยิง
การเรือเร่
เร็วเร็วหน่อยเร็วเร็วหน่อย
<laughs> เอ้ยพ่อลูกมีของเล่นใหม่แล้ววันนี้
เร็ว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  เร็วข้าศึกหนีไปหมดแล้ว
<laughs>
หมุนได้สุดแค่นี้เหรอ
อันนี้ของจริงนะเนี่ยปืนก็ของจริงไม่ใช่ของเล่น แต่เป็นเรือที่เขาปลดระวางแล้ว
Battleship เคยดูบ้างหนัง Battleship
เนื้อเหลือง
แต่ผู้หญิงหลายเมืองเปล่าควันกันเกลียว
ชะโอแม่คุณบุญเหลือทหารเรือรักเดียวใจเดียว ชะโอแม่คุณบุญเหลือทหารเรือเอาหัวใจมาฝาก